นี่ ได้มาแล้วครับ ของฟรีๆที่ทาง GM แจกให้ ขอบคุณเกม Free Fire มากเลยนะคะ ที่ให้ตัวละครดีๆแบบนี้ ชื่อตัวละครว่าชิโร่ โคตรเท่เลยครับทุกคน เป็นยังไง รับอีกแล้ว 2 เด้งไปเลย กล่องศพครอปบ้าเกรฟ โอ้โห เอฟเฟกต์ออกมาด้วย จากตา ข้างหลังก็มีเอฟเฟกต์สวยมาก ของฟรีแบบนี้หายากมากเลย ของสวยๆแบบนี้เนี่ย ขอบคุณจริงๆ ของสวยๆแบบนี้ก็ต้องสวมใส่ไปเลย เท่มากจริงๆ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KAITOM KUNG กันอีกแล้ว วันนี้มีกิจกรรมสายฟรีมาให้ทุกคนได้เก็บกัน นั่นก็คือตัวละครมาใหม่ ตัวละครที่ชื่อว่าชิโร่
จุดเด่นของมันก็คือเมื่อผู้เล่นถูกศัตรูโจมตีจากระยะไม่เกิน 80 เมตร ศัตรูที่โจมตีจะถูก mark เป็นเวลา 6 วิ ก็คือผู้เล่นเราจะเห็น mark นี้แค่คนเดียว นัดแรกที่ยิงกลับไปหาศัตรูที่ถูก mark จะสร้างความเสียหายแบบเจาะเกราะ 77% แรงอยู่นะคะเนี่ย นี่ เท่มากเลย
I am the hurricane.
ก็คือเป็นตัวฟรีที่ไม่ควรพลาดจริงๆ ถ้าใครไม่เข้ามารับนี่ก็พลาดแล้วนะ เท่ด้วย
นี่เป็นไง พอแต่งตัวแล้วเท่มากเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งทุกคนอย่าลืมเข้ามารับนะคะ นี่รับกระเป๋าฟรีก็คือเราลงเล่นครบ 5 ตารับไปเลยกระเป๋าฟรีใบนี้เป็นรูปงู ชื่อกระเป๋าว่าครอปบ้าการเดียน มีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยจากปากงูนะคะ เท่มากเลยเป็นของฟรีที่รู้สึกว่าคุ้ม คุ้มจริงๆ เดี๋ยวเราไปลองเล่นโหมดแรงกันดีกว่า ว่าตัวละครนี้มันจะจุดเด่นของมันจะดีแค่ไหน ไปเลย จับคู่นานมากทุกคน ประมาณ 5-10 นาทีอะกว่าจะได้ห้องเข้ามาเล่น เฮ้ยเพื่อนคนนี้ไม่มีชุดใหม่ว่ะโคตรเท่เลย
โอ้โห ตายนี่แม่งไม่ใช่นะ
เริ่มแล้วไปกันเลย
ไม่เล่นไม่เล่น
ตอนแรกนะ
เราจะมาลองตัวละคร
อืม
ชิโร่กันนะคะว่ามันจะ
ไอ้แบงค์แบตหมด
แรงแค่ไหน
ยังไม่เล่นกับคนอื่นเลย
เล่นกับพวกไอ้
นี่ไงมันมาเห็นแล้ว
อะไรเพื่อน
แต่มันจะมาแค่ให้เราเห็นคนเดียวนะคะ
ไอ้หนีไกลตัวนี้เอ้ยอะไร
ตัวนี้จะสอยหลัง
จุดหลังด้วยครับ ดูที่เล่นยังไง ต้องตัวถอยเลย มาต้องตัว
ค่ะ
ดูดิ หลังเพื่อนหลังเพื่อนเรียบร้อยแตก เลยไม่ต้องแพ้ให้ตัวใหม่
โอ้ย
ใส่ตายหมดเลยเหรอ
ตายอย่างเขียด
ว่าเลย
กลัวหมัดมาต่อยแม่งมั่งเลย
ต้องพักซีซีเลยอะไปเล่นแรงใหญ่เบื่อซีซีไม่ชินเลย
เออเพื่อนจะเอามันมาต่อยละ มันชอบเล่นต่อยกันเนาะตาแรก ไม่ชอบเลยแบบ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงการดันแรงขึ้นแดง
เราจะไปยิงกันใกล้ๆไม่ได้ ดูหน้ามัน
ตรงกลางมีนะทุกคน
กลัวอะไรเฮีย
เพื่อนร่วงไปแล้ว
เออ ไม่ได้ไม่ออกนั่นเลยว่ะ อืม
โอ้ยไม่ไหว
เรียบร้อยเพื่อนแพ้มาตอนนี้ทำไม่ได้
สวยสวยเหลือตัวเดียวเอง
เก็บสี่ได้ไฮไลท์
เพื่อนทำได้อยู่แล้ว
ไฮไลท์ตัวเก็บสี่
เพื่อนโหด
แล้วพี่เข้าไปไหนมาเมื่อกี้
เจือพริกป่นนะอร่อย กลัวแพ้แน่เลยปิง
แพ้แล้ว
ไม่แพ้สิเราต้องชนะ
หาเขารถแพ้
2-0 ยังได้อยู่นะ
เอาแบงค์มาไหนก็เอาแบงค์ ได้แล้ว
โอ้ เดี๋ยวเราจะปาระเบิดไปนะทุกคน
แพ้เขายิงตัวนี้เขาไม่แพ้เว้ยเขาอยู่
ไม่ได้ ยิงเพื่อน
ล้มหนึ่ง
เป็นไปไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนเราตายหมดเลย
3-0
ตายตาย
เพื่อนโดนแล้ว โอ้โห อย่างคมเลย
สวยมากเพื่อน เพื่อนโหดมากเลย มีแค่เวกเตอร์อันเดียวเอง
ตัวใหม่แม่งเอาไปถึงเวล5เองอะ
จะสู้ได้ไหม
ไม่รู้แต่
ตัวใหม่เราอัพถึง4เอง
โกงเหรอวะตัวใหม่
ไม่รู้อ่ะรู้สึกเคๆมาแค่อะไรมาร์กจุดศัตรูอ่ะแล้วสวนกลับมาจะเป็นเจาะเกาะ
ถ้าศัตรูยิงเรามาโดนหนึ่งนัดนะมันจะ mark จุดพอเราสวนไปมันจะเจาะเกาะ
เฮ้ย
เราก็โดน มันวิ่งเข้าไป mark จุดอะไรเห็นไหมสีม่วง นั่นแหละ ใช่
2-3แล้ว เราไก่จังเลย
เพื่อนขึ้นแล้ว เราขึ้นได้ไหมเราขึ้นฝั่งนี้ได้ไหม
ได้เวลาปาระเบิด
ตัวถมคนเดียวเลยกลางกลาง
อ้าม
ตัวโถมเลยฮะ
หัวแตก
ตัวล่อให้เลยนะเนี่ยไม่ต้องมีสามตัวนะ กูคนเดียวถมสาม สวยเพื่อนจะแตกแล้วนะ เจาะคนว่า ไม่มีใครนะ เอาระเบิดหนึ่งสุดท้ายละวิกเตอร์คู่
ตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน คิวคิว
3 เท่าแล้ว
สำศพ
จะตายไหมอะ
ไหนมันอยู่ไหนวะ ทางเข้าไปผมสามซอมบี้เพื่อนครบตัวหนึ่งในซ้าย ไหนวะ อยากเข้าพร้อมกันแบบสามสี่ตัวตัวระเบิดตู้
มันไม่เข้าตรงกลางไงอ่ะมันอยู่ไหนไม่รู้
ที่บ้าน
เฮ้ยระวังนะเว้ยวิกเตอร์คู่นะเว้ย วิกเตอร์เดียวเลย
ตาย
สุดท้าย คิวว่า
อ่า สุดท้ายอยู่ฝั่งซ้าย
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
ทุบมันได้ดีที เออ อันนี้เป็นเดียวโชว์ไปเนี่ย ไม่ต้องไปดูแล้วเพื่อนเล่นกับมันนะ หัวแตกไป
สวย 4-3 ชนะแล้ว เย้
ชิวชิว
นะโอเคไม่ตาม
จาก3-0ชนะเป็น4-3เฉยเลย เอ้ยได้ MVP ด้วยเว้ย ตอนแรกอย่างไก่เลยแล้ว
วันนี้ก็ลาไปก่อน ไว้กิจกรรมหน้ามีอะไรจะมาอัดคลิปลงให้ใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ฝากทุกคนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย